สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการพักคุยรายการที่พักจากการประชุมแล้วชวนสสมาพักคุยกันค่ะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นใครไม่ได้เลยยินดีต้อนรับสสบูมปรเมศนะคะวิทยารักษ์สรรค์เขต1นะคะจากพรรคประชาชนสวัสดีค่ะสสบูมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับสู่พักคุยค่ะวันนี้ไม่มีประชุมแล้วหมดจากการประชุมปกติแล้วสสบูมทำอะไรบ้างคะ
ก็ปกติ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะลงพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะครับเนื่องจาก กิจกรรมนะครับผมเองอยู่ในเขตกรุงเทพชั้นในนะครับก็จะประกอบไปด้วยพระนครป้อมปราบศัตรูพ่ายสัมพันธวงศ์บางรักและดุสิตนะครับส่วนใหญ่ก็จริงๆถ้าเป็นวันประชุมสภาดึกเนี่ยกลับบ้านก็สบายๆเนาะแต่ถ้าแรงเหลือก็พยายามจะออกกำลังกายครับช่วงนี้ก็อาจจะมีต่อยมวยนะครับเป็นการออกกำลังกายครับ
อ๋อแสดงว่าชอบกีฬาต่อยมวยนี่เป็นแบบว่าตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ก็จริงๆเป็นคนเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเด็กๆก็จะ ไปเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะครับแทบจะทุกกีฬาเลยหลักๆก็จะเป็นบาสแบดวิ่งนะครับสมัยเรียนประถม ก็จะเล่นกีฬา แต่พอมาเป็นสสเนี่ยก็จะเวลาค่อนข้างน้อยนะครับพยายามที่จะออกกำลังกายให้ได้สักอาทิตย์ละวันถึง2วัน
ค่ะ
แต่หลังๆก็อาจจะได้แค่2อาทิตย์ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คืออย่างน้อยจะต้องมี work life balance ระหว่างงานกับกีฬาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่อย balance เท่าไหร่แต่พยายามหาเวลาครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานในแต่ละวันเวลามันก็ไม่ค่อยได้แบบว่ามีเวทได้ไปทำอย่างอื่นแสดงว่าหลังจากที่ไม่มีการประชุมนอกเหนือจากการต่อยมวยและ มีกีฬาประเภทอื่นอีกไหมคะ
ก็พยายามที่จะเล่นตีแบดกับเล่นบาสนะครับแต่เล่นบาสเนี่ยต้องบอกว่าต้องนัดเพื่อนค่อนข้างเยอะหลายคนฉะนั้นจะนัดยากนิดนึงแต่ว่าช่วงหลังก็ตีแบดนะครับเพราะเด็กๆเองก็เป็นนักแบดมินตันเหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าเป็นกีฬาตั้งแต่เด็กชอบตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ
หลายๆอย่างก็คือเห็นพูดแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นต่อยมวยหรือแบดเนี่ย
ครับ
ก็คือมีความสนใจด้วยตั้งแต่แรก
ใช่ครับก็เป็นนักกีฬาสมัยเรียนประถมที่แฮโร่ก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนไปแข่งที่ประเทศต่างๆครับเคยไปแข่งที่บรูไนด้วย
อันนี้ อ๋อค่ะเรียนจบที่ไหนมาคะ
ก็ถ้าชั้นประถมเลยเนี่ยก็จบที่ Harrow International School เสร็จแล้วก็จะไป ต่อที่นิวซีแลนด์เมืองแฮมิลตันช่วง
อืม
พอดีเรียนค่อนข้างเร็วจะ skip ชั้นนะครับไปเรียนเขาเรียกว่า Year 9นะครับเทียบเท่าม.2 Year 8 หรือ Year 9 Year 9 เทียบเท่าม.2
อืมค่ะ
ที่นิวซีแลนด์นะครับอยู่1ปีก็ไปเรียนต่อที่ปักกิ่ง นะครับก็ไปเรียนต่อชั้นม.4 นะครับพอปักกิ่งเรียน3ปีครึ่งนะครับจบชั้นมัธยมม.ปลายก็สอบ entrance เข้ามหาวิทยาลัยฟู่ตั้นต้าเฉวยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเช่นกันคณะนิติศาสตร์ครับ
ก็คือเรียนจบทางนิติศาสตร์มาด้วยมีพี่น้องประมาณกี่คนคะ
ใช่ครับ 4 คนครับเป็นลูกคนเล็ก
อ๋ออันนี้ อ๋อคนเล็กสุดเลยเหรอคะ
ก็จะมีใช่ครับก็เลี้ยง4 ปีเลย
อ
คนโตืก็เป็นพี่สาวเสร็จแล้วก็มาพี่ชายแล้วก็พี่สาวแล้วก็ผม4 คน4 ปี
ม ค่ะ อ๋อสลับเลยนะคะ
ใช่ครับหญิงชายหญิงชาย4
ค่ะและนอกเหนือจากออกกำลังกายแล้วกีฬาแล้วงานอดิเรกทั่วไปเนี่ยค่ะปกติทำอะไรคะ
งานอดิเรกทั่วไปก็ จริงๆก็ชอบนั่งดูทีวี นะครับชอบดูหนังก็จริงๆแต่ก่อนเนี่ยติดซีรีส์นะ
อ๋อเกาหลีเหรอคะหรือว่าของซีรีส์จีน
ไม่ถึงกับติดหรอก ซีรีส์อเมริกาครับต้องบอกว่าทุกคนคิดว่าผมเองเนี่ยอยู่จีนมาเกือบ10 ปีจะชอบ
อ๋อค่ะ อืม ซีรีส์จีนหรือเปล่า
ดูจีนซีรีส์จีนฟังเพลงจีนจริงๆต้องบอกเลยว่าพอเราอยู่จีนแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราใช้ภาษาจีนทุกวันซึมซับทุกวันพูดคุยกับเพื่อนกับคุณครูนะครับเราใช้ภาษาจีนเยอะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเรา ก็เลยชอบดูซีรีส์ฝรั่งนะครับซีรีส์อังกฤษอเมริกา
อืม ก็จะได้แปลกใหม่ไปหน่อยเนาะเพราะว่าเราอยู่จีนมาตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะสัมผัสแต่อะไรเกี่ยวกับจีนจีนทั้งนั้นเลยประเทศจีนกับประเทศไทยแตกต่างกันมากไหมคะพี่บุ๋ม
ใช่ครับ โอ้ต้องบอกว่าจีนเนี่ยเขาพัฒนาเร็วนะครับสมัยที่ผมไปเรียนปี 2006 ถึง 2014 นะครับเป็นช่วงที่จีนเขากำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับจะมีการพัฒนาการค่อนข้างเยอะนะครับ โครงสร้างพื้นฐานเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดอย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงนะครับหรือว่าเทคโนโลยี ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม อ
นะครับเราจะอืยู่ในช่วงตั้งแต่
ม
ที่คนไทยจะมองว่าของจีนเนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับก็ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าคุณภาพเขา ก็ไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะครับก็
ค่ะ
ใช้แป๊บหนึ่งพังอะไรเงี้ยผมก็เจอกับตัวเรียกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันแต่พอผ่านมาเรื่อยๆเขาก็ได้พัฒนาเนาะทุกวันนี้เราก็เห็นว่า ทางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือแม้แต่จะเป็นมือถือนะครับก็มียี่ห้อดังๆที่ ราคาย่อมเยาแล้วก็คุณภาพดีก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เขาเปลี่ยนแปลงเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ เห็นเคยมีสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งบอกว่าพี่น้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นิวซีแลนด์ด้วยหรือเปล่าคะ
สมัยมัธยมก็คือจริงๆไปนิวซีแลนด์ทั้งบ้านเลย 4 คนรวมถึงคุณแม่
อ๋อ
นะครับก็ผมเองเนี่ยเรียน1 ปีเสร็จเนื่องจากเป็นลูกคนเล็กนะครับแล้วก็เป็นผู้ชายก็เลยอายุ
คนเล็กอืม
13 คุณพ่อก็เลยส่งไปเรียนปักกิ่ง นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ทำมาค้าขายนิดหน่อยกับทางจีนส่วนพี่ๆที่เหลือก็เรียนจนจบมัธยมม.ปลายที่นิวซีแลนด์ครับ
ค่ะแล้วถ้าไม่ได้เป็นนักการเมืองเนี่ยพี่บูมอยากเป็นอะไร
ก็ถ้าตามสายงานนะครับ
ค่ะ
ผมเองก็จบกฎหมาย นะครับจริงๆก่อนมาเป็นนักการเมืองก็ทำเป็น consult นะครับ law firm เกี่ยวกับไทยจีนนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
เราเองก็จะพูดภาษาจีนแล้วก็เข้าใจในเรื่องทั้งกฎหมายไทยกฎหมายจีนเพราะผมเองก็จบกฎหมายไทยเช่นกันนะครับก็จะ ได้กลุ่ม ที่คิดว่าที่มาลงทุนในประเทศไทยเราก็จะสื่อสารได้ค่อนข้างดี พูดถึงวัฒนธรรมภาษาแล้วก็ความรู้กฎหมายก็จะค่อนข้างคนจีนจะเขาเรียกว่าสื่อสารกันเข้าใจดีครับ
ผสานสองประเทศเลย
ครับ
แสดงว่าก็จะรู้ทางจีนด้วยเป็นหลักแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานในประเทศไทยเลือกได้ก็
ครับ
ทางประเทศจีนก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้ใช่ไหมคะ
ก็ถ้าจริงๆไม่ได้อยู่ไทยก็คงจะเป็นจีนแหละครับใช่ใช่ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะอยู่มานานเนาะ
ใช่ครับก็ใช้ ความสามารถความรู้แล้วกันนะครับภาษาไทยอังกฤษจีนก็น่าจะเป็นจุดเด่นแล้วกัน
ค่ะ แล้วแรงบันดาลใจอะไรถึงทำให้สสพี่บูมมาอยู่จุดนี้เนี่ยค่ะ
ครับจริงๆแรงบันดาลใจผมที่มา มีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยต้องบอกว่าก็มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เราอยู่ประเทศจีนนะครับอย่างที่ผมเล่าเกริ่นไปแล้วว่าจริงๆผมเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในช่วงปีที่ผมเรียนอยู่ศึกษาอยู่ประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างใหม่ๆที่เราเห็นได้ด้วยตาตัวเองเลย
ค่ะ
นะครับจุดเริ่มต้นก็คือมาจากการที่ ช่วงที่ผมเรียนมัธยมหรือมหาลัยช่วงนั้นเนี่ยก็มันก็จะมีเบรกนะครับในช่วง winter break หรือว่า summer break เวลาเรากลับมาไทยเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันประเทศไทยเราเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
แต่พอเรา2-3 เดือนกลับไปประเทศจีนเอ๊ะมันมีตึกใหม่มันมีเทคโนโลยีใหม่มีนวัตกรรมใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงในระยะเวลาสั้นๆเราก็เลยทำให้เราสนใจเอ๊ะทำไมเราอยู่ประเทศไทยมาตั้งแต่เด็กจนโตเนาะเราก็ไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันจะเป็นในเชิงนวัตกรรมเทคโนโลยี
อืม อ๋อพวกความทันสมัย
หรือโครงสร้างพื้นฐาน ใช่ครับอย่างเช่นรถไฟฟ้าจะเป็นใต้ดินหรือบนดินเนาะเราก็จะเห็นสายเดิมๆเราก็จะเห็นถนนเส้นเดิมๆทุกอย่างเหมือนเดิมตึกก็เหมือนเดิมในเมืองก็จะแออัดแน่นเหมือนเดิมแต่กลับกันประเทศจีนเขาก็จะมีการขยายตัวขึ้นเรื่อยๆจะเห็นตึกใหม่ตึกสร้างใหม่โอ้กลับไปแป๊บเดียว3
ค่ะ
เดือนตึกเสร็จแล้วทำไมมันอันนี้มันคือจุดเริ่มต้น
อ่า <laughs> เร็วเขารวดเร็วเขาทำอะไรไวด้วยแหละ
รวดเร็วครับ ใช่ครับก็ตอนหลังก็มาศึกษามันก็เกี่ยวโยงทั้งเรื่องเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างระบบการปกครองนะครับหลายๆอย่างทำให้ส่วนตัวเนี่ยมีความสนใจในการอยากเรียนรู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้ประเทศเราเนี่ยได้มีการพัฒนาการแบบก้าวกระโดดบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันตอนนั้นเราก็ดูแบบผิวเผิน
ใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้นี่คือดูแลพื้นที่ในแถวเยาวราชถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าก็เกี่ยวข้องกับจีนอีกแล้ว
ครับใช่ครับ
ยังวนเวียนอยู่กับ <laughs> ความเป็นจีน
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าที่มาของการที่ผมไปลงเขตรับเลือกตั้งที่กรุงเทพเขตหนึ่งเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยทาง พื้นที่เยาวราชเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมเองก็เป็นคนไปคุยกับทางพรรคเนาะสมัยนั้นเรียกว่าพรรคก้าวไกล นะครับผมเองก็ไปสมัครโดยที่ไม่ได้รู้จักใครเนื่องจากเป็นความ สนใจส่วนตัวที่อยากมาเป็นส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเราก็เลยขอ ไปคุยกับทางพรรคเนาะเรา กรอกสมัครไปทางเว็บไซต์ แล้วพรรคก็เรียกเราไปสัมภาษณ์นะครับหลังจากสัมภาษณ์เนี่ยเราก็คุยกันว่าเอ๊ะจะลงเขตไหนดี
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพรรคเราก็ยังไม่ได้ popular มาก ผู้สมัครก็ไม่ได้แน่นทุกเขต ก็มีการคุยกันหารือกันว่าเขตไหนเหมาะสมนะครับ เนื่องจากพื้นเพก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ที่อากงเนี่ยก็เป็นคนเยาวราช
อ๋อตั้งแต่
นะครับก็นั่งเรือสำเภามาตั้งแต่จากโซเถา
ดั้งอ๋อตั้งแต่แรกดั้งเดิมอืมจีนแท้
ดั้งเดิม มาปักหลักที่
ค่ะ
เยาวราชตอกลงหมูนะครับอาม่าอากงก็อยู่ตรงนั้น นะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็บ้านไม่ได้อยู่ตรงนั้นและปัจจุบันก็ย้ายออกมานะครับ แต่ก็มีพื้นเพนะครับที่มีความยึดโยงเชื่อมโยงกับทางพื้นที่เยาวราชครับ แล้วก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนคนแต้จิ๋ว
อ๋อเป็นแต้จิ๋ว
ครับ ใช่ครับ
อาหารการกินล่ะคะโดยปกติแล้วชอบทานอาหารประเภทไหนต้องอาหารจีนด้วยหรือเปล่าผสมผสาน
ก็
หรือทานได้ทั่วไป
ปกติทานสลับไปครับทั่วไปจริงๆถ้าส่วนตัวชอบก็อาหารไทยเนี่ยแหละ
ค่ะ
ผมค่อนข้างชอบอาหารไทยนะครับถ้ามีโอกาสก็จะกินอาหารไทยตลอดส่วนถ้าเป็นอาหารต่างประเทศก็จะเป็น หลักๆก็จีนแหละ
ค่ะ
<laughs> เราก็จะคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินสมัยที่เราไปเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมเราก็กินอยู่จีนเราก็กินอาหารจีนจนชินเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่คนไทยถ้าไปใช่ครับคนไทยไปจีนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมันมากเลยมันโอ้มันมัน
ด้วยรสชาติอะเนาะ ค่ะ ใช่แบบว่าหม่าลงหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่หม่าล่าจริงครับก็ต้องบอกว่าผมชินแล้วเพราะไปอย่างไหตีเหลาเนี่ยผมทานตั้งแต่สมัยเขายังไม่มาเปิดไทยเนาะตั้งแต่มหาลัยก็
<laughs> อ่า อ๋อ
ไปทานไหตีเหลาเนี่ย
มันคุ้นเคยหรือเปล่า
เฉลี่ยนะ อาทิตย์ละครั้งเพราะจริงๆนักศึกษาไทยที่ไปเรียนที่จีนอ่ะ
ค่ะ อาทิตย์ละครั้งเลยเหรอคะ
ใช่ครับนักศึกษาไทยที่ไปเรียนจีนอ่ะก็จะทานไหตีเหลากันบ่อยมากก็จะรวมกลุ่มกันไปทานไหตีเหลาอาทิตย์ละครั้งได้ครับ
อืม ไหตีเหลาเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นภาพเดี๋ยวขึ้นภาพไหตีเหลาให้หน่อยนะคะ อันนี้คืออาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งเลยเหรอคะ
เฉลี่ยแล้วกันเรียกว่าเฉลี่ย
อ๋อแสดงว่ามันคล้ายๆกับชาบูไหมอ่ะถ้าพูดแบบคนไทยเอาวันนี้ไปกินชาบูกันใช่ไหมคะรสชาติอาจจะคุ้นเคยสสบูมเพราะว่าถ้าคนไทยเนี่ยเขาก็จะแบบว่าชอบความเป็นรสแซ่บ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
รสจัดซะมากกว่า
แต่ต้องบอกก่อนว่าผมกินไหตีเหลาเนี่ยผมไม่กินหม่าล่านะผมกินซุปมะเขือเทศอันนี้กินตั้งแต่มหาลัยแล้ว
อ๋อ ที่เขาจะมีน้ำซุปจะมีทั้งซุปกระดูกหมูด้วยหรือเปล่าคะที่เป็นสีขาวๆอืม
ใช่ครับ มีหมดเลยครับของที่นู่นต้นตำรับเขาจะ choice ทางเลือกเขาจะเยอะกว่าที่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นเมนูหรือซุปอะไรต่างๆเนี่ยจะมีทางเลือกเยอะกว่าแต่ผมเองก็เป็นคนส่วนตัวไม่ค่อยทานอาหารมันเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเลือกซุปมะเขือเทศจริงๆมันก็มันแหละแต่ว่าเราก็พยายามเลี่ยง
อืม อ๋อ อืม ก็จะเบาสุดเบาสุดนะถ้าเป็นซุปมะเขือเทศอืม
จะเบากว่าจะเบากว่าที่เป็นหม่าล่าแบบน้ำมันเป็นพริก
ใช่ค่ะ จะมีแบบว่าความเผ็ดระดับความเผ็ดด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้เปิดเยอะมากเลยนะคะ
เยิ้ม เยอะครับเยอะเยอะ
แล้วก็เป็นเหมือนอะไรนะคะสายพานอะที่ให้เราหยิบใช่ไหมคะ
อ๋อฮะหม่าล่าสายพานใช่ครับอันนั้น
กำลังดัง
ครับใช่ครับ
ค่ะและนอกเหนือจากอาหารการกินไลฟ์สไตล์การเที่ยวบ้างค่ะชอบเที่ยวยังไงต่างจังหวัดในประเทศต่างประเทศชอบยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าผมเป็นคนชอบ ไปท่องเที่ยวเชิงเมือง city life ชอบตึกสูงชอบดูเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับถ้า
อื ม
ถ้ายกเป็นตัวอย่างก็อย่างถ้าไปญี่ปุ่นนะครับก็จะชอบโตเกียวถ้าเกาหลีก็จะชอบโซลนะครับหรือว่าถ้าเป็นจีนเนี่ยก็ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เมืองใหญ่ๆเลยที่ผมอยู่
อืม
แต่ว่าพอช่วงหลังสักอายุเรียกว่าอะไรดี20ปลายๆหลังจาก20ปลายๆเนี่ยจนปัจจุบันจะชอบธรรมชาติมากกว่า เพราะเราเองอยู่ใน พื้นที่รวมถึงพื้นที่เราเองก็เป็นกรุงเทพชั้นในก็จะค่อนข้างแออัดเจอคนเยอะทุกวันเจอตึกสูง
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาเรา ช่วงนี้ถ้าอยากไปพักผ่อนถ้าเลือกได้ก็จะไปพื้นที่ธรรมชาติไปดูป่าภูเขาทะเลอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
แสดงว่ามันอยู่ที่ช่วงอายุความสนใจใช่ไหมคะช่วงแรกจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบตึก
ใช่ครับเกี่ยวแน่นอน
อารยธรรมหรือแบบพวกความสถาปัตยกรรมซะส่วนใหญ่
ครับเทคโนโลยี
แต่พอ ใช่เพราะว่าเหมือนถ้าพูดถึงพวกสถาปัตยกรรมเทคโนโลยีเนี่ยประเทศจีนก็ค่อนข้างโอ้โหอลังการมากกี้เคยเห็นตึกที่เหมือนมีเป็นภาพ
ครับ ใช่ครับ
4G อะค่ะ
ครับเอาเป็นจอใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ทะลุตึกออกมา
3D
ใช่เป็น 3D แบบว่าหมีแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหเขาเจ๋งมาก
3D ใช่ครับใช่ ใช่ครับเป็นมังกรทะลุกระจกออกมา
ใช่เจ๋งมากซึ่ง
ครับหนานจิงลู่ที่เซี่ยงไฮ้
จริงๆแต่เหมือนเห็นประเทศไทยก็มีการทดลองที่จะทำอยู่บ้างนะคะแต่อาจจะยังแบบเทคโนโลยีอาจจะยังแบบว่าไม่ทัดเทียมเท่าเขา
ครับ ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะพออายุมากขึ้นพอสสบูมแบบมีทัศนียภาพที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะมาชอบธรรมชาติมากขึ้นเป็นยังไงคะรู้สึกดี
ครับ <laughs> เรียกว่าอายุเยอะขึ้น
<laughs> กี้พยายามที่จะคิดคำให้มันแบบว่าโอเค
<laughs> อายุเยอะขึ้น
ความสนใจที่แตกต่างเป็นยังไงบ้างคะถ้าพอไปเจอธรรมชาติแล้ว
ครับครับ ก็ต้องบอกว่าพอเราทำงานในฐานะผู้แทนเนี่ยหนึ่งเลยเราค่อนข้างกดดัน นะครับเพราะว่าความคาดหวังในการทำงานในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนเพราะต้องบอกว่าการที่เรามาเป็นนักการเมืองเนี่ยเราก็อยู่ในสปอตไลท์เราเป็นบุคคลสาธารณะนะครับฉะนั้นทุกวันนี้ทุกวันเลยก็จะมีรับเคสเรื่องร้องเรียนต่างๆในเพราะเราเป็นสสเขตเนาะ
ค่ะ เยอะเนาะ อืมค่ะ
แล้วแถมเราก็ดูแลพื้นที่กรุงเทพชั้นในซึ่งก็เป็นย่านเศรษฐกิจแล้วก็ใจกลางกรุงเทพที่มีส่วนสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวราชข้าวสารแถวโซนวัดพระแก้วท่าเตียนนะครับคลององอ่างโอ้พื้นที่ท่องเที่ยวเยอะมากสีลมบางรักนะครับก็จะมีปัญหาของกรุงเทพชั้นในปัญหาในเมืองอย่างเช่นเรื่องการจราจรเรื่องขยะเรื่อง
อืม
ยาเสพติดเรื่องคนไร้ที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยปัญหาเหล่านี้ก็เป็นเรื่องประเด็นที่เราต้องไปแก้ไขปัญหานะครับให้กับชาวบ้านแล้วก็ชาวชุมชนหรือผู้ประกอบการที่มา ค้าขายในพื้นที่เรานะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าแต่ละวันก็ค่อนข้างทำงานค่อนข้างเหนื่อย นะครับฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปถ้ามีโอกาสได้พักผ่อนเราก็อยาก พักผ่อนแบบสบายจริงๆแหละ
ได้สูดโอโซนสูดอากาศบริสุทธิ์นิดนึง
<laughs> ไม่ใช่ว่าเรา ลาหยุดเราไปพักแล้วเราต้องไปเจอผู้คนแออัดเบียดเสียด
<laughs> ไปเจอควันอีกเนาะจริงๆแล้วก็อยากได้ธรรมชาติ
โอ้อันนั้นคือเราเจอทุกวันอยู่แล้วต้องบอกว่าเราเจอทุกวันครับฉะนั้นเราก็อยากเจอธรรมชาติแบบสบายๆคนน้อยๆไม่แออัด
ค่ะ
ครับ
รู้สึกดีมากกว่าที่จะแบบว่าได้สัมผัสกับแบบตึกรามบ้านช่อง
ก็รู้สึกว่าคลายเครียดละกันเพราะจริงๆถามว่าเรายังชอบอยู่ไหมลึกๆเรายังชอบอยู่นะเราเป็นคน
อ่า เราเติบโตมาแบบนี้ป่ะคะอืม
ชอบแบบ เทคโนโลยีอ่ะเอาผมเป็นคนชอบเทคโนโลยีนะคือไม่ได้เก่งไม่มีความรู้นะ
ค่ะ ค่ะเราสนใจ
แต่ว่าเราแค่ชอบเห็นเราสนใจอ่ะเราเห็นแบบ เรื่องแบบ AI
ค่ะ
เรื่องยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยโอ้ชอบมากเลยอันนี้ส่วนตัวชอบยานยนต์ไฟฟ้าเรื่อง
อืมยานยนต์ไฟฟ้า
EV เรื่องแบบเรื่องยานยนต์อะไรเงี้ยก็ชอบครับ
พลังงานทดแทนที่แบบว่าเอามาแทนน้ำมันอะไรอย่างนี้
อยู่กรรมาธิการพลังงานครับ
เป็นยังไงคะเล่าให้พี่ฟังนิดนึงว่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถ้าสมมุติว่าเราจะแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไอเดียของพี่บูมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงแบบว่า
ครับ
จะไม่ให้ใช้น้ำมันเลยแบบ100%มันเป็นไปได้ไหม
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
คือมันมีข้อถกเถียงแล้วก็ค่อนข้าง controversial ในเรื่องของความสะอาดของพลังงานยานยนต์ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
คือก็มีนักวิชาการเนาะหลายฝ่าย อันนี้เราต้องออกตัวก่อนว่าเราไม่ใช่คนที่ ศึกษาหรือมีความรู้
โดยเฉพาะ
โดยตรงนะครับแต่มันก็มีข้อถกเถียงกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เนี่ย electric vehicle เนี่ยมันสะอาดจริงไหมที่มาของแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมนะครับหรือว่า
อืม
พวกอะไรอ่ะเขาเรียก solid state ที่กำลังพัฒนาพวกฟอสเฟตอะไรพวกเนี้ยมันสะอาดจริงหรือเปล่ามันเป็นการขุดเหมืองแร่ที่มาต้นน้ำเนี่ยมันสะอาดจริงไหมนะครับอันนี้ผมขอไม่วิจารณ์ในเรื่องนี้แล้วกันเพราะเราไม่รู้ข้อเท็จจริงจริงๆเพราะว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยก็มักจะมีนักวิชาการหรือคนที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกมาให้ความเห็น2มุมแต่ส่วนตัวแล้วกันเรียกว่าติดตามเทคโนโลยีของยานยนต์ไฟฟ้าก็ค่อนข้างชื่นชมนะครับส่วนตัวมีโอกาสได้ไปทดลอง
ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะ
อยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อก็ต้องบอกว่าประทับใจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ผมเองเนี่ยถ้าสมมติด้วยส่วนตัวนะถ้าโอกาสเปลี่ยนรถคันหน้าก็อยากจะเปลี่ยนเป็นรถ EV เพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนาะอันนี้พูดถึงปลายทางก่อนต้นทางเรายังไม่วิจารณ์
ค่ะ เข้าใจเพราะว่าหลายๆคนเขาก็มีความสนใจนะคะพี่บูมไม่ใช่เพียงแค่แบบว่าอยากจะทดลองเท่านั้นตอนนี้เนี่ยการแบบว่า
ครับ
PR ออกมา PR ให้ใช้ทางเนี้ยก็เยอะมากขึ้นแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยก็คือจากบ้านมาเขตตัวเองหรือมาสภาเนี่ยมันอยู่ใน range ที่มาตรฐานของแบตเตอรี่เนี่ยมันวิ่งสบายถ้าเป็นปี 2025 ปีนี้เนี่ย ถ้าเป็นรถ EV ทั่วไปมันวิ่งได้500กิโล up อยู่แล้ว500-600มันตอบโจทย์ต่อการใช้งานของเราแต่ถ้าคนเดินทางต่างจังหวัดไปกลับเยอะๆเนี่ยบ่อยๆเนี่ยอย่างสสบางท่านเนี่ยอาจจะต้องไปกลับเยอะแล้วก็อาจจะมีความเป็นห่วงเรื่องระยะทางที่จะหาปั๊มชาร์จยังไงจะ
ถูกต้อง
มีคิวจะเป็นยังไงคิวจะหาได้ไหมที่ชาร์จฉุกเฉิน
ถ้าจู่ๆมัน ฉุกเฉินอืม
นะครับก็จะมีความกังวลแต่ถ้าสำหรับตัวเราเองเนี่ยวันหนึ่งผมใช้รถไม่น่าเกิน100กิโลไปกลับจากบ้านจากที่ทำงานแบบไปลงพื้นที่
อืม ขับในเมืองเนาะ
รวมๆกันฉะนั้นมันตอบโจทย์ต่อการใช้งานแล้วก็มันเงียบมันแรงนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยสนใจแล้วก็ติดตามแล้วก็ชื่นชมในการพัฒนาการของเทคโนโลยีครับ
อันนี้ก็คือรับบทเป็นเซลล์ขายรถท่านหนึ่ง เป็นเซลล์ขายรถ EV ท่านหนึ่งเลยนะคะแสดงว่าชอบมากๆใช่ไหมคะคือรู้สึกสนใจเป็นพิเศษแล้วก็มีความรู้ในด้านนี้โดยเฉพาะ
<laughs> ครับ ก็เรียกว่าติดตามแล้วกันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าไม่ใช่แค่ EV อย่างเช่นมือถือเนี่ยผมก็ชอบดูติดตามเนาะ
ค่ะ
แบรนด์จีนต่างๆเนี่ยผมเห็นช่วงที่เขา
โหออกมาเยอะมาก
เป็นช่วงเรียกว่าก๊อป
อ๋อ
เป็นช่วงปี 2006 ที่ผมไปแรกๆเนี่ยต้องเล่าเรื่องหนึ่งก็คือผมไปตลาดหงเฉียวชื่อชางเป็นตลาดหงเฉียวที่สมัยนั้นเนาะขายของก๊อป
ค่ะ ค่ะ อืม
มีก๊อปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือว่าแม้แต่เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
ที่เขาบอกก๊อปเกรด A หรือเปล่าอ๋อค่ะ
ใช่ครับสมัยนั้นเนี่ยผมเป็นนักเรียนแล้วนะครับไปอยู่ที่นั่นผมไปเจอ iPod เครื่องหนึ่งตอนแรกนึกว่าเป็นของลดราคาเป็นของมือสอง
แต่
แต่จริงๆแล้วมันเป็นของก๊อป
<laughs> อ๋อ
เหมือนมากแม้กระทั่งกล่องซีลนะครับ Design in California
อ๋อ ค่ะ
เหมือนมากเป๊ะทุกอย่างเพราะเราไปดูของแท้ในช็อปเนี่ยต้องบอกตอนนั้นซื้อไม่ไหว iPod ตัวใหญ่เนี่ยมันหมื่นหมื่นต้นๆ11,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดเนาะสมัยนู้นสมัยนั้นอายุ13
ค่ะ
ผมก็เลยไปดูเอ๊ะลดราคา 5,000 กว่าบาท
ถูกแบบ
ไปต่อราคาด้วยไปต่อราคาแล้วคิดว่าโอ้เราได้กู๊ดดีลแล้วนะแล้วได้ของลดราคาที่ไหนได้ของก๊อปใช้ไป2
อ๋อถูกมาก ค่ะ
อาทิตย์พัง
ค่ะ <laughs> ดีมันไม่ระเบิดเนาะ
ไม่มีการันตีไม่มีรับประกันใช่ครับสมัยนั้นเราก็ซื้อโดยที่เราไม่รู้แต่ต้องบอกว่าเนียนมากก็คือสิ่งที่จะเล่าก็คือว่าผมอยู่ในช่วงระยะที่ประเทศจีนเนี่ยเขาก๊อปปี้
อืม ค่ะ เยอะ
ของแบรนด์อื่น จนมาช่วงนี้เขามีของ
ค่ะ
แบรนด์ตัวเองที่ branding ค่อนข้างเข้มแข็ง
ดีด้วยนะคะ
คุณภาพดีและก็ราคาย่อมเยา
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วก็เป็นอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้
อืมโทรศัพท์มือถือนี่ออกมาหลาย
เยอะมาก
รุ่นมากไม่ว่าจะเป็นบริษัทแม่บริษัทลูกนะคะ
ปัจจุบันก็ต้องบอกใช้มือถือจีน
ค่ะ
นะครับจากเดิมใช้แบรนด์ของทางเกาหลีของทางอเมริกานะครับ iPhone Samsung ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ โทรศัพท์จีนเต็มตัวแล้วครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือผูกพันกับจีนมาเป็นระยะเวลายาวนานมากๆใช่ไหมคะซึ่งวันนี้ค่ะพอเราพูดคุยเรื่องไทยจีนและหรือว่าการเติบโตของพี่บูมมาเนี่ยพี่บูมผูกพันกับประเทศจีนหรืออะไรเงี้ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าแบบนิสัยลึกๆแล้วของพี่บูมเป็นยังไงวันนี้กี้มีซองพักคุยค่ะ4คำถามให้พี่บูมหยิบมา1คำถาม
<laughs> ครับ
ในการตอบเลือกได้เลยอันไหนตอบไม่ได้เลื่อนได้เปลี่ยนได้เอาริมใช่ไหมคะอ่ะพี่บูมเปิดเองเลยค่ะ
อืม <laughs> อันนี้ละกันอันนี้โอเคเปิดเองเลยเนาะ
ดูซิคะว่าคำถามจะถามว่าอะไร
โอ้โห
ยากไหมคะ ความสามารถพิเศษที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนค่ะ
อืม ก็โอ้โห
ทำไมต้องหน้าต้องดูเครียดขนาดนั้น
นึกไม่ออกครับ <laughs> ความสามารถพิเศษที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน
ค่ะ
ต้องใช้เวลานึกหน่อย
ใช้เวลานึกหน่อยเอาเป็นว่า เอ่อนอกเหนือจากกีฬา
<laughs> อืม
ต่อยมวยเมื่อกี้พี่เฉลยมาแล้วว่ามีต่อยมวยกับแบดมินตันเล่นบาสมีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีกที่
ใช่ครับ ตีแบดเล่นบาส ต่อยมวย โอ้ความสามารถพิเศษเหรอ
ร้องเพลงได้ไหมคะ <laughs> หรือว่าเต้น
<laughs> โอ้เต้นไม่ได้เลยเต้นไม่ได้เลยร้องเพลงพอได้อยู่ครับร้องเพลงพอได้อยู่
อ๋อส่วนใหญ่ร้องเพลงประเภทไหนคะ
ก็ร้องเพลงทั่วไปเลยเพลงแบบ mass
ทั่วไปปาร์ตี้ hang out
เพลง mass ทั่วไปเลยครับก็จริงๆเป็นคนชอบร้องเพลงเพราะต้องเล่าอย่างนี้ว่าสมัยเรียนเนี่ยสมัยเราไปอยู่ปักกิ่งเนี่ยจะอยู่กับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทั้ง roommate แล้วก็เพื่อนๆสมัยนั้นคนเกาหลีเยอะคนเกาหลีแล้วต้องบอกว่า
เป็นแก๊ง the แก๊ง บอยแบนด์แน่
อ๋อไม่ครับต้องบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาร้องเพลงเพราะมาก
ๆค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นพรสวรรค์หรือพรแสวงของคนเกาหลีเนาะแต่ว่า10คนเนี่ยเอาเพื่อนๆผมสมัยมัธยม10คนอย่างน้อยจะมีสัก6 ถึง 7คนที่ร้องเพลงเพราะ
ค่ะ
ไม่ใช่ร้องธรรมดานะครับ
ร้องแบบเพราะมากเลยอืม
ร้องแบบเพราะ แบบเพราะหมายถึงคนทั่วไปเลยไม่ใช่นักร้องนะเกินครึ่งที่เขาร้องกันแบบเหมือนเป็น
ค่ะ ค่ะ
skill ติดตัวของเขาอ่ะผมก็ไม่รู้ทำไมเนาะเราอยู่คุกคีเราก็ฟังเพลงเกาหลีเราก็สามารถแบบเรียนรู้กับเขาไปอ่ะ
แล้วพี่บูมร้องเพราะไหมคะ
ไม่เพราะหรอกครับ
อ่ะ <laughs> แล้วถ้าวันนี้กี้อยากฟังได้ไหมคะ
<laughs> โอ้อย่าเลยครับ
ถ้ากี้แบบขอสักแบบท่อนหนึ่งเพลงช้างก็ได้
<laughs> อย่าเลย โอ้
<laughs> ร้องให้ฟังสักหน้าแดงแล้วนะคะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นเอาเพลงจีนได้ไหมคะ
เพลงจีนผมไม่ค่อยฟังเพลงจีนเท่าไหร่
เอาไม่ค่อยฟังเพลงจีนอีกอืมแล้วถ้าจะให้ร้องนี่สะดวกไหมคะ รู้สึกจะดูเครียด
<laughs> คุณกี้ร้องก่อนแล้วกัน
แย่แล้วค่ะทีมงานต้องช่วยแล้วล่ะค่ะนะคะ
<laughs>
โอเคไม่เป็นไรงั้นเอางี้พูดเป็นภาษาจีนดีกว่าถ้าภาษาจีนอยากจะพูดให้กับคุณผู้ชมได้รู้ประโยคนึงอะ
ครับ
เหมือนวันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันอยากจะพูดให้กี้ฟังประโยคนึง
ครับ
ให้พี่บูมพูดให้กี้ฟังเลยแล้วแปลให้ด้วยนะคะ
ก็ถ้าเป็น basic ก็เป็นแนะนำตัว
<laughs> ค่ะ
นะครับ我叫张光明我是泰国人是人民党的人民代表大会议员
โอเคกี้แปลได้ประมาณสองบรรทัด
ครับ
ฉันเป็นคนไทย
ครับ
หัวชื่ออะไรนะหัวเจี้ยวไทยกัวเหริน มั่วละ
<laughs> 我叫张光明ก็คือชื่อภาษาจีนชื่อแซ่จางนะครับชื่อกวงหมิงจางกวงหมิงนะครับแล้วก็我是泰国人เป็นคนไทย
โอเค อ๋อจางกวงหมิ แซ่จางค่ะ ฉันเป็นคนไทยเนี้ยแปลได้
นะครับแล้วก็我是人民党
แปลว่า
人民代表大会议员ก็คือฉันเป็น พรรคประชาชนนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนครับ
อืม ค่ะแต่ว่าสำเนียงของสสบูมเวลาพูดไทยมีความแบบผสมจีนนิดนิดนึงเหมือนพูดไม่ชัด
ต้องบอกว่า
หรือว่าเราใช้ภาษาจีนเยอะ
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมาก
อ๋อ นั่นไง
สมัยผมกลับมาปี14เนี่ย
ไม่ได้เลย
อาม่าบอกนี่ลือเป็นคนไทยหรือคนจีนเนี่ย
นี่ลืมไม่เป็นไร
ก็คือเราใช้ภาษาจีนทุกวันจริงๆแล้วก็ใช้ภาษาไทย
ค่ะ
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ 20-30% เพราะว่าช่วงก่อนกลับมาเราทั้งฝึกงานตอนนั้นไปฝึกงานสำนักงานทนายความทั้งเขียน thesis นะครับทั้งทุกอย่างเลยเราใช้ภาษาจีนเป็นส่วนใหญ่ของชีวิตฉะนั้นกลับมาเนี่ยพูดไทยจะต้องบอกว่าติดสำเนียงจีนมากๆนะครับแต่ภาษาจีน
ค่ะ อืม
ก็จะค่อนข้าง native นะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดจีนกับคนจีนก็จะไม่รู้เป็นต่างชาติเพราะด้วยรูปลักษณะเราด้วย
แต่จริงๆหน้าตาพี่บูมถ้าเดินไปนี่ก็ไม่เหมือนคนไทย
ก็
ถ้าใส่ใช่ถ้าใส่แบบว่าชุดจีนนี่คือแบบว่าถ้าเดินอยู่เยาวราชเนี่ยคือว่าคือจีน 100% ประชาชนคงงงว่าเอ๊ะคนไทยหรือคนจีนนะคะอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างขอวันนี้ขอ2เวอร์ชันได้ไหมคะเดี๋ยวขอแบบว่าเป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็เป็นภาษาจีนอีกรอบ
ไทยเชื้อสายจีนแล้วกัน ครับ ครับ กลมกลืน <laughs> กลมกลืน ครับ <laughs> เอาฝากเรื่องอะไรดีครับ
ได้หมดเลยค่ะอยากจะให้ประชาชนรับทราบอะไรเกี่ยวกับพี่บูมหรืออยากจะฝากช่องทางการติดต่อได้หมดเลยค่ะ
โอเค ครับก็ขออนุญาตฝากพี่ๆน้องๆที่ติดตามชมอยู่นะครับก็ฝากติดตามการทำงานแล้วก็ผลงานของผมด้วยนะครับปารเมศ วิทยารักษ์สรรค์ก็สามารถติดตามได้ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok หรือ Twitter นะครับก็ถ้า search ใน Google ก็ search ชื่อจริงก็ได้ครับปารเมศ วิทยารักษ์สรรค์นะครับเพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มก็จะใช้ชื่ออาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานให้ด้วยนะครับ
แตกต่างกัน ค่ะเอาของภาษาจีนด้วยค่ะ <laughs>
ครับ 大家好，我叫张公明，谢谢大家关注我的工作上的一些进展，希望大家给我多多的支持和鼓励，谢谢。
โอเคเชียร์คือขอบคุณ
ใช่ครับ
<laughs> เห็นไหมคะกี้ก็ยังแปลได้อยู่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะสสบูมนะคะ
ครับผม
ปรเมศ วิทยารักษ์สรรค์นะคะ เขต1จากพรรคประชาชนที่มาร่วมพูดคุยนะคะ กับรายการพักคุยของเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะพี่บูมค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการพักคุยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ วันนี้คุกกี้พัชรวลัยและสสบูมนะคะ ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีครับ
บ๊ายบายหน่อยค่ะพี่บูมบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
ครับบ๊ายบาย
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
วิ่ง
เออ
คุณรอดพูดบอกว่าเที่ยวนี้เอาเลยจักจะไหลได้ท่าเด็กดีจักจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐ